ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอแนวทางกล่องแกมมี่รับสัญญาณ C band ไม่ได้นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ กล่อง สมมตินะครับ ตอนนี้ช่างก็แก้ไขให้รับได้นะครับ ก็สมมติว่ารับไม่ได้นะครับ ก็ให้กดปุ่มเขียวนะครับของ GMM แกมมี่รุ่นนี้นะครับ กดปุ่มเขียวดูเวอร์ชันนะครับ ครับเวอร์ชันใหม่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซอฟต์แวร์เป็น 001153 นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับของแกมมี่ไอ GMM ครับ แล้วก็กดexit ออกนะครับ 2 นะครับ กดเมนูนะครับ รหัสผ่านก็คือ 0 4 ครั้งนะครับ 0 0 0 นะครับ 0 0 4 ครั้งนะครับ ให้ไปที่ การติดตั้งนะครับ กดเลื่อนลูกศรเนี่ยครับขึ้นลงที่การติดตั้งนะครับ กดโอเคนะครับ เลือกไปที่ค้นหาด้วยตัวเองนะครับ กดโอเคครับ ก็เลือกดาวเทียมนะครับ เป็นที่ ไปที่ไทยคมนี่นะครับของ C band นะครับ ไทยคม 5C นะครับ ค่า OTA ใหม่ของ แกมมี่เขาจะเป็นค่านี้นะครับ ถ้าเป็นค่าความถี่อื่นก็จะรับไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับ 0 กดตัวเลขได้เลยครับ 0 ตัวเลขที่รีโมทนะ 4 แล้วก็ เดี๋ยวครับ เป็น 0
041
041 นะครับ 1 ผมจะกดให้ดูนะครับ
60
60 นะครับ 0 นะครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมาครับ แนวเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็เป็น symbol rate ครับ symbol rate ก็เป็น 30,000 นะครับ ครับ พอใส่ค่านี้ไปเครื่องเขาก็จะ OTA ให้นะครับ ของตัวแกมมี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นกล่องเป็นเครื่องที่เพิ่งซื้อมานะครับ จะรับช่องไม่ได้นะครับ บางทีจะรับได้แค่ช่อง 3 นะครับ เมื่อกี้ที่ช่างเจอนะครับ ก็เปลี่ยนค่าเป็นค่านี้นะครับ ก็ใส่ครบก็เครื่องเขาก็จะ OTA เองนะครับ ก็รอจนเสร็จนะครับ ก็กด exit ออกนะครับ กด exit ออกนะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ช่างก็ลองนะครับ รหัสแก้ปัญหาของแกมมี่ก็จะเป็น 9988 นะครับ ก็กดตรงมุมนี้ได้เลยครับ กดที่รีโมทนะครับ กดเร็วๆนะครับ ใส่รหัส 998อ๋อไม่ทันนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่ทันนะไม่ทันนะต้องกดเร็วๆนะครับ 9988 นะครับ อ้าวไม่ทันอีกแล้วนะครับ ต้องเร็วๆนิดนึง กด 9 จะยากนิดนะฮะ 9 9 9 เอาโอ้
ใช่
กดยากนะ เดี๋ยว
มันมีฐานมันไม่มีเปล่า
กด
มันยากเหลือเกิน ไปไปอ่า
เดี๋ยวนะครับ เล่นยากไหม กด 9988 นะครับ กดนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ก็จะค้นหาสัญญาณอัตโนมัติครับของแกมมี่นะครับ GMM อย่างนี้ครับ กรณีที่กดไม่เจอนะครับกดแล้ว
ดอก อืม มาก
เขาค้นหา สัญญาณจานอัตโนมัติแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ ก็คือไม่มีภาพเองครับก็ให้ใส่ อย่างที่ว่าเมื่อกี้ครับความถี่นี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ค้นหา LNB อัตโนมัติครับเพราะเมื่อกี้ช่างแมวก็เพิ่งจะเจอสาเหตุนะครับว่า ค่า OTA ตอนนี้ของเขาเปลี่ยนเป็นค่าใหม่แล้วนะครับ ค่าเดิมไม่ได้เขียนไว้นะครับเมื่อกี้ ก็เป็นประมาณแนวนี้อย่างนี้ให้นะครับเป็นแนวทางให้นะครับ เผื่อช่างไปติดตั้งแล้วเจอนะครับ เมื่อกี้เจอคือรับช่อง3ได้อย่างเดียวนะครับช่องอื่นจะรับไม่ได้นะครับ ช่องของแกมมี่เองก็รับไม่มีสัญญาณนะครับ เจอปัญหาหน้างานก็ต้องทำให้ดูนะครับ ไม่งั้นช่างอาจจะหลงทางได้นะครับว่า ติดตั้ง <laughs> จานอะไรผิดหรือเปล่านะครับ <laughs> ในกรณีที่ติดตั้งกล่องใหม่นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จก็จะมีสัญญาณนะครับก็กด info ดูสัญญาณได้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับสัญญาณประมาณ50นะครับ ความถี่ก็ประมาณนี้นะครับ ความถี่ OTA ใหม่ของแกมมี่นะครับค่านี้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางแก่ประชาชนทั่วไปและช่างด้วยกันนะครับมือเก่ามือใหม่เป็นแนวทางให้ท่านนะครับขอบคุณครับ ช่างแมวก็เพิ่งเจอปัญหาเมื่อกี้เองนะครับ